สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการ rungch ครับผมอ่าพบกับผมอีกแล้วฮะหลังกับเกม War Robots ฮะตอนนี้ผมก็ทำคลิปให้อย่างรัวๆเลยนะเพื่อจะให้ทันกับเหตุการณ์ครับผมเพราะว่าแหมพอทำช้าแล้วมันก็จะทำไม่ทันนะทุกคนมันมีอะไรเข้ามามากมายฮะตอนนี้เราจะพูดถึงภารกิจครับผมภารกิจที่เข้ามานะที่คุยไปเมื่อคลิปที่แล้วนิดหน่อยตอนท้ายครับก็คือตอนนี้ผมถึงภารกิจที่สองแล้วนะเดี๋ยวผมจะอธิบายรวบไปเลยนะครับผมก็คือ ภารกิจแรกเนี่ย ต้องทำต้องเราเล่นแค่สิบครั้งก็ผ่านแล้วนะครับผมก็ง่ายๆเนาะก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะก็เลยรวบกับคลิปนี้ไปเลยฮะคลิปนี้เขาก็ต้องการให้เราเล่นแล้วชนะห้าครั้งเท่านั้นนะฮะนี่ครับเขาเขียนเอาไว้นะ ว่า จะว่าไปคุณจะชนะการต่อสู้ของคุณแบบไหนล่ะแน่ นะครับผมเขาก็ให้เราชนะห้าครั้งนะครับผม ชนะในการต่อสู้แล้วจะได้เป็นพื้นที่เก็บกวาดอะไรของเขาก็พูดไปพรรณนาไปนะฮะสรุปก็คือเขาให้เราชนะทั้งหมดห้าครั้งครับผมในภารกิจที่สองนะ เพราะฉะนั้นก็ยังไม่มีอะไรยากครับผมเริ่มต้นเนี่ยไม่ยากแน่นอนฮะแหมฉันเล่นสิบครั้ง แล้วก็ พอภารกิจที่สองชนะห้าครั้ง ก็เรียกได้ว่าภารกิจในครั้งนี้ก็คือการล่าอะไรเนี่ยสิ่งประดิษฐ์แห่งศตวรรษเนี่ยรู้สึกว่าจะทำง่ายนะเนื่องจากว่าอาจจะเป็นเพราะว่าครั้งนี้นั้นไม่ได้แจกหุ่นก็เป็นได้นะ โอเคฮะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันเลยนะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูสักเกมสองเกมนะว่าเอ้ยสักเกมหนึ่งก็พอนะครับสองเกมเดี๋ยวเวลามันจะยาวเกินไปนะเพื่อนๆจะเบื่อซะก่อนนะว่ามันจะได้ไหมแล้วผมเองก็จะเป็นเกมแรกด้วยในการทำภารกิจนะครับผมก็ยังใช้ชุดเดิมนะ ภารกิจนี้นะฮะ ก็แน่นอนครับมีโหมดปะทะเข้ามาด้วยนะเออ เดี๋ยวไปเล่นโหมดปะทะให้ดูเลยครับ อืมผมมีบัฟอยู่นี่นะเล่นโหมดธรรมดาดีกว่านะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเราเล่นโหมดธรรมดาแล้วเนี่ยเราก็จะได้เงินได้ทองเนาะโหมดปะทะอาจจะได้น้อยหน่อย นะครับเดี๋ยวผมจะเล่นโหมดธรรมดาให้ดูนะว่าถ้าเกิดเล่นไปแล้วมันจะเป็นยังไงกับภารกิจนะครับผมอันแรกเนี่ยชัวร์ๆแน่นอนครับภารกิจที่หนึ่งทับยี่สิบแปดนะฮะก็คือเล่นในครบสิบครั้ง โอเคครับเข้าใจนะครับภารกิจที่สองครับเขาบอกว่าเราต้องชนะเนาะแค่ห้าครั้งเท่านั้นครับเดี๋ยวมาดูกันที่ว่าผมจะชนะไหมก่อนอื่นยึดจุดสัญญาณครับ ไปฮะ เราก็ไม่ต้องซีเรียสครับยึดจุดสัญญาณก่อนนะ ยึดเป็นทุนไว้ก่อนครับ เขาเรียกว่ายึดเป็นทุนครับยึดเป็นทุนนะ ทันไหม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 ไม่ทันนะวิ่งฟาวเลยครับผมทุกคนฮะ เพราะว่าวิ่งช้านะทุกคนไปครับ วิ่งข้ามฝั่งฮะ เราต้องเปิดความสามารถวิ่งครับเพราะว่าเผื่อถูกดักยิงกลางทางฮะ เกิดอะไรขึ้นเราจะได้วิ่งกลับทันนะทุกคน เขาเรียกว่าวาร์ปกลับไปเลย เล่นสไตล์ของผมนั้นเหมือนเดิมนะครับผมจะไม่ค่อยลีลาครับแล้วก็จะไม่ค่อยอะไรมากครับบุกตะลุยเข้าไปเลยฮะถ้าเราแข็งแกร่งพอก็ชนะครับถ้าแข็งแกร่งไม่พอก็แพ้ไป ง่ายๆฮะ สำหรับผมนั้น แต่ก็ไม่ใช่บุกซะจนไม่รู้ไม่รู้หูรู้ตาแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็ไม่ได้นะก็ต้องดูด้วยครับถ้าวิ่งไปแล้วตายนี่ก็ต้องรีบกลับอะไรประมาณนี้โอเคครับคู่ต่อสู้บุกมาทางขวาเราเต็มเหนียวครับ นี่ครับ แล้วก็ยึดจุดของเราไปแล้วครับทางซ้ายมีสองตัวฮะเดี๋ยวเราจะลองไปบวกดูครับว่าเราจะไหวไหม ไปฮะโอ้มาแล้วครับผม อือหือ เจ้านี่ครับท่าทางจะไม่ไหวครับถ้าเจอแบบนี้นะ อือหือนี่ครับปืนเขาค่อนข้างแรงฮะ กลับกันครับแบบนี้ฮะครึ่งหลอดครับ ก็เรียกได้ว่าคนละครึ่งหลอดนะอ้าวใครมาครับฮัลโหล ยิงฮะอือหือ นี่ครับอ๋อโอฟอร์คอนครับเฮ้ยฟอร์คอนทำดีนะทุกคน เขาเขาเล่นฟอร์คอนใส่ถึกนะครับผมเขาไม่ได้ติดปืนมานะครับมากับปืนลำโพงนะแต่ดูเหมือนปืนเขายังไม่แรงฮะเพราะยิงเราไม่ลดเลยนะครับ เรียบร้อยฮะหนึ่งคิวครับ นะ ไปครับ ไปต่อไม่รอช้าฮะเติมเลือดรอเลยครับเผื่อโดนยิงกลางทางครับโอ้ยยังดีกว่านะนี่ครับโดนแล้วฮะ หลบครับ อือหือตัวเท่ากันก็จริงครับแต่เขาปิดตาครับ ทำให้เราเล่นยากครับแบบนี้ฮะนี่ครับเขาโดนเขาก็ลดเยอะเหมือนกันนะเรียบร้อยฮะ double kill ครับ ไปทันไหมเอ่ยล็อกขาครับผมโอ้โหศัตรูครับ ศัตรูตายหนึ่งตัวนี่ครับเขาต้องมาดักเราแน่นอนฮะ ไปครับสู้ต่อ ไหวไม่ไหวไม่รู้ครับสู้ไว้ก่อนครับ บอกแล้วครับเราตายถึกเราต้องสู้ครับเติมเลือดอุ้ยแตก เจ้าเชลฮะโอ้โหตรงนี้ครับบานเลยครับ ต้องกอบกู้บ้านเมืองคืนครับก็คือบ้านเราโดนบุกนะหนักมากๆครับ นี่ฮะ ยิงครับ จะเป็นยังไงเราไม่รู้เรายิงฮะ บ้านต้องการแล้วครับผมต้องการความช่วยเหลือยิงฮะหนึ่งคิวครับ ตรงนี้ครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ฮะ ยิงครับอาศัยความแรงเขาว่าครับยังไงฮะ double kill ครับ อือหือยิงยันแม่ครับ เพื่อให้ลด damage ช่วยครับอย่างน้อยครึ่งหลอดก็ยังดีฮะ ฮัลโหลจะแตกแล้วเพื่อนช่วยด้วยเรียบร้อยครับไม่รอดนะทุกคน เราต้องดันกลับไปครับถ้าเราดันกลับไปได้เขาก็จะสู้เราไม่ได้นะเพราะว่าเพื่อนบุกฝั่งขวาแล้วไปครับดุเดือดฮะ เล่นกี่ทีก็ดุเดือดครับนี่ครับหุ่นทั้งหมดนั้นเป็นเลเวลเก้าเลเวลเก้าเลเวลสิบเท่านั้นนะทุกคน บอกได้เลยว่าสามารถเล่นได้ครับ นะหลายๆคนบอกว่าต้องอยากให้ผมได้ปืนโหดๆจริงๆแล้วผมไม่มีนะทุกคนอุ๊ยกดผิดครับนึกว่าเอาความสามารถมาครับคือเปิดโล่มานะ ทุกตัวใช้เปิดโล่หมดครับแต่ว่าครั้งนี้ไม่ได้ใช้ครับ ก็เลยกดผิดนะอือหือ เดี๋ยวมาดูครับผม ว่าเกมแรกของภารกิจที่สองนั้นอุ้ยโดนยิงฮะ หลบครับอ้าวใครมายิงครับน่าจะเป็นแมงป่องครับสอยหลังเราครับ มาดิครับผม อือหือ นี่ฮะแมงป่องสอยหลังครับ เลือดเหลือน้อยครับเราจะไปสอยหลังแมงป่องทันไหมเอ่ยฮัลโหล แมงป่องนะฮะป่องเลยครับอือหือยังไงฮะห้าวิครับถ้าเขาวับมาตอนนี้ครับสองนั่นครับโดนยิงครับโอ้โหลงไม่ทันครับทุกคนฮะเอาตรงนี้โดนยึดอีกแล้วฮะ ไม่ได้ครับ มาครับกอบกู้บ้านเมืองคืนเหมือนเดิมฮะอือหือ นี่ครับยิงครับล็อกขาฮะ เพื่อนมาเติมแล้วครับ ไม่ได้ครับเราจะโดนเผาฮะ โดนเผาไม่ดีครับ แรงฮะยิงครับ นี่ครับ คิวฮะ จัดไปครับ เราได้จุดคืนนะฮัลโหลอ้าวแมงป่องอยู่นี่ฮะ แมงป่องคู่รักคู่แค้นนะทุกคน เห็นแล้วครับยิงฮะ นี่ครับ อือหือโมดูลเขายังไม่ทำงานนะทุกคน ทำงานแล้วฮะ ไปครับ เราต้องเอาคิวแมงป่องอ๋อเขาวับนะครับวับไปไหนเอ่ย เอาวับมาหาเราครับฮัลโหล อือหืออย่าไปเสร็จดิครับ เอ้าสุดหมด ไม่เอาครับไม่โดนยิงนะ ยิงฮะ โดนครับโดนแล้วครับเรียบร้อยฮะ double kill ครับอ้าวตรงนี้เลือดน้อยทุกคนเลือดน้อยเลือดน้อย อือหือเห็นเลือดน้อยไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับกระสุนนัดเดียวครับแล้วก็คู่ต่อสู้นั้นโดนคู่ต่อเพื่อนเรายิงแตกฮะ ยิงครับ ยิงไปเลยครับแบบนี้ฮะ โดนไม่โดนไม่รู้ครับเดี๋ยวโดนเองฮะ อือหืองานนี้ครับ ยิงครับ เรียบร้อยครับ triple kill ฮะ มีใครรอดอีกไหมครับ ต้องยึดให้ได้ครับก่อนที่เขาจะลงตัวนะโอเคสวยครับ บีบคู่ต่อสู้ครับ คู่ต่อสู้วิ่งไปนู่นอีกอือหือ นะครับวิ่งเร็วจริงครับ เหมือนงูกินหางนะตอนนี้ฮะ ตอนนั้นเลือดน้อยนะตัวปิดตาครับ เราเล็งไว้เลยฮะ ยิงล็อกขาครับ ยิงแล้วอีกนะ ยิงล็อกขาครับ เปิดยานแม่ครับผมให้เขาตายไปเลยฮะ ทำไมตายก็เกือบตายนิดเดียวฮะ บอกแล้วครับยานแม่เราแรงนะถ้าโดนเต็มๆนี่แบบ โอ้ยจุดหายหมดเลยฮะทุกคนครับผม เกิดอะไรขึ้นเนี่ย จะได้ไหมเนี่ย ยิงฮะ เล็งตัวเลือดน้อยครับผม เอาใครเนี่ยโอ้โหโลกิเขามีโลกินี่เองครับผม เราต้องยิงนะครับเรายิงโดนนะทุกคนโลกิเราก็ยิงโดนนะ เขาคิดว่าอยู่ตรงนี้แล้วไม่โดนครับเรายิงโดนนะแต่เขาหิวเลือดเนี่ยสิปัญหา ยิงฮะ เลือดน้อยครับ โดนใครยิงอะ ฮัลโหลโอ้โหออมิงครับ ฮัลโหลเพื่อนยังไงเนี่ยแตกครับ จะไหวไหมครับ ลงตรงนี้ฮะ ต้องยึดบ้านคืนก่อนครับผมขั้นต้นนะ อือหืออือหือทำละครับทำลาย damage เพื่อนครับเฮ้ยทำลาย damage ช่วยเพื่อนนะไม่ให้เขามี damage ในการยิงนะครับผม ไปฮะเต็มเหนียวนะครับผมยังสูสีอยู่นะยังถือว่าใช้ได้ฮะ ยิงความสามารถไปครับไม่โดนนะไม่ถึง อือหือเขาบินหนีครับเรายิงไม่ถึงนะทุกคน ยิงตัวนี้ก็ได้ครับช่วยช่วยครับช่วยครับ อุ้ยโดนยันแม่ยิงฮะ อือหือนี่ครับ หายไปเลยฮะ บินครับไม่งั้นจะไม่รอดนะทุกคน จุดหายหมดแล้วครับ นี่ครับมาซ้ายหาขวาหายครับ อือหือเราต้องจัดการอะไรทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วฮะ มา ยิงครับ จะรอดไหมเราอะจะรอดไหมเรา ไหวไหม ยังอยู่ไหมอือหือจบเลยครับผมก็เป็นอันว่าเกมแรกครับพ่ายแพ้นะพยายามเต็มที่แล้วฮะแต่ก็ไม่สำเร็จนะครับผมเดี๋ยวไปดูนะครับ ว่าถ้าเกิดเราแพ้เนี่ย มันจะได้คะแนนไหมเพราะว่าเขาบอกว่าเราต้องชนะนะโอ้โหพยายามเล่นเต็มที่ครับได้ที่สองนะทุกคนคิวไปเก้าตัวฮะ วิ่งซ้ายทีขวาทีครับผมก็ยังไม่ชนะเลยนะทุกคน นี่ฮะ อือหือนะครับผมสรุปก็คือชัวร์ๆแล้วนะเราต้องชนะอย่างเดียวเท่านั้นนะครับผมถึงจะคะแนนถึงจะขึ้นนะอันนี้ผมแพ้มันก็ไม่ขึ้นแต่ไม่ต้องห่วงฮะเดี๋ยวคืนนี้ผมก็จะไปเล่นจนสำเร็จภารกิจแน่นอนโอเค เราจะมาสรุปกันอีกทีนะครับผมภารกิจอันแรกก็คือ เล่นครบสิบครั้งนะครับผมอันที่สองชนะห้าครั้งนะครับทุกโหมดได้หมดครับผมโอเคเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะอ่าอย่าลืมนะครับผมรักกันก็อย่าข้ามโฆษณานะอย่าเพิ่งเบื่อกันซะก่อนล่ะบ๊ายบายสวัสดีครับ